ง่วงนอนจัง ตื่นว้ายตื่น เอาแต่นอนอยู่ได้ มาช่วยกันหน่อยสิยะ รีบมาเลย เดี๋ยวฟริกจะกลับมาก่อน นั่นสินะ แต่พวกเธอคงไม่ต้องการฉันนะนะ ไม่เอาหน้าทั้งสองอย่าทะเลาะกันสิ แซนฉันมีอะไรให้ช่วยหน่อยมาทีสิจ๊ะ ฉันอยากให้แซน แค่นี้สินะ ได้อยู่แล้วละสบายมาก ไปซื้อของหน่อยนะ เออ สบายมากเลย คุณหลอกแซน เออ นั่นแซนหรือเปล่าคะ โอ้ เจ้าหนูเธอมาทำอะไรที่นี่อะฮะ เต็มไม้เต็มมือคงไม่ต้องถาม แน่นอนจะมาซื้อของน่ะ แล้วจะเดินต่อเหรอ ค่ะ ผู้หญิงนะผู้หญิงกว่าจะเดินซื้อของเสร็จแถมยังเรื่องเยอะอีก เฮ้ย เอาเป็นว่าหาเรื่องกลับบ้านก่อนละกัน เออฉันว่าเรากลับกันดีกว่านะ แต่แซน เพราะหนักใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอก ฉันเอาของวางไว้บนหัวก็ได้สบาย ค่ะ หวังว่าคงไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ แล้วตกลงมีของที่อยากได้ไหม มีแต่แซนไม่ให้เดินต่อ เออ ฉันไม่ได้ห้าม เพราะฉันไม่อยากกลับเย็นไงฟริกส์ ว้าว มัน มันสวยมากเลย อยากได้เหรอ เออเออ ก็ ก็อยากได้ แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วใส่ไม่สวยก็คงจะไม่เหมาะแต่แค่อยากลองติดดู แค่พูดว่าเอามันก็ได้ไม่ใช่เหรอ สุดท้ายก็ซื้อผู้หญิง แต่ก็ไม่เข้าใจผู้หญิงอยู่ดีอะนะ เอาเถอะวันนี้วันเกิดเจ้าหนูอะเนาะ แซน เออ เขาสวยไหม ว้าว้าว เออไม่ไม่สวยเหรอ ไม่ใช่ มันมันสวยมากเลยละ จริงๆนะ ขอบคุณนะ ฉันน่ะรักแซนที่สุดเลย อืม กลับกันเถอะนะฟริก ค่ะ ฮะหรือว่าเราจะตกหลุมรักจริงๆแล้วสิ ไอหัวใจบ้า เลิกเต้นได้แล้ว แซนเดินช้าๆสิ ขอบคุณสำหรับแฟนอาร์ตสวยๆนะคะ จากช่องช็อกโกแลตนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ <laughs> ขอขอบคุณภาพจากเพจ Undie Undertale ที เอช นะคะ